สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หก ถนนเลยด่านซ้าย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยมีนายอภิไทยมังธานี ดำรงตำแหน่งเป็นสหกรณ์จังหวัดเลย โครงสร้างและอัตรากำลัง มีข้าราชการ สามสิบสอง คน พนักงานราชการ สิบเก้า คน ลูกจ้างประจำ สี่ คน ลูกจ้างเหมาบริการ สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หกสิบหก คน โครงสร้างการดำเนินงาน ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป สี่ กลุ่มงานวิชาการ ได้แก่ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่งถึงห้า ปัจจุบันสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ให้การส่งเสริม ดูแล กำกับ และสนับสนุนสถาบันเกษตรกรในจังหวัดเลย จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์ หนึ่งร้อยสอง แห่ง ดำเนินงาน ห้าสิบแปด แห่ง อยู่ระหว่างการชำระบัญชี สี่สิบสี่ แห่ง กลุ่มเกษตรกร หกสิบเก้า แห่ง ดำเนินงาน ห้าสิบเอ็ด แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี สิบแปด แห่ง สหกรณ์ในจังหวัดเลยมีทั้งหมด สาม ประเภท ได้แก่ สหกรณ์ภาคการเกษตร สามสิบเก้า แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ เก้า แห่ง และสหกรณ์บริการ สิบ แห่ง การดำเนินงานของสหกรณ์มีปริมาณธุรกิจรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษ ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรมีทั้งหมด ห้า ประเภท ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนา เจ็ด แห่ง ทำสวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ทำไร่ ยี่สิบ แห่ง เลี้ยงสัตว์ หนึ่ง แห่ง และอื่นๆอีก หนึ่ง แห่ง โดยในปีที่ผ่านมามีปริมาณธุรกิจรวม ยี่สิบแปด ล้านบาทเศษ รางวัลที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ได้รับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ให้เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน โดยการสนับสนุนของท่านสหกรณ์จังหวัดเลย และการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคน ทำให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ได้ผ่านเข้ารอบ หนึ่งในสาม จังหวัด เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนของเขตตรวจราชการที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ในการไปแข่งขันในระดับกรมส่งเสริมสหกรณ์ สอง รางวัลหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนให้สหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัด ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพารา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม รางวัลการประกวดเว็บไซต์ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ทำได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่หก คะแนน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ได้รับรางวัลชมเชย สี่ รางวัลนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น โดยนายยอดมนูญก้อนมณี นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง อำเภอเมืองเลย นาด้วง และ ห้า สรุปประเมินผลสำเร็จของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกรอบการประเมิน สี่ องค์ประกอบ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ทำได้ แปดสิบแปดจุดแปดหนึ่งห้าหก คะแนน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย จัดอยู่ในอันดับที่ หก ของประเทศ